ขออนุญาต แถลงมติ ของพรรคประชาธิปัตย์ เกี่ยวกับการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขออนุญาตว่าการแถลงอาจจะ ยาวสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็มีความจำเป็น ในการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ก็ตาม ผมเรียนว่า วันนี้ที่ประชุมร่วม ของคณะกรรมการบริหารพรรค และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค ได้มีมติ ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มตินี้เป็นข้อสรุป ที่เกิดขึ้นจากการพิจารณา และกระบวนการ ที่มีความรอบคอบ และการมีส่วนร่วม ของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อย่างแท้จริง โดยในการประชุมนั้น ได้มีการรายงาน จากเลขาธิการพรรค ซึ่งได้มีการสอบถามความคิดเห็นของสาขาพรรคทั่วประเทศ ต่อกรณีการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น และแนวทางของพรรค รวมไปถึง การให้รองหัวหน้าพรรคในทุกภาค ซึ่งได้มีการไปประชุมปรึกษาหารือกับอดีตสส ของแต่ละภาค ความเห็นของทุกฝ่าย ไปในทางเดียวกัน คือเห็นพ้องต้องกันว่าพรรคไม่สมควรส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง เหตุผลที่พรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจเช่นนี้ เพราะวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้มองเห็นว่า การเมืองของประเทศไทย ได้อยู่ในภาวะ ที่ล้มเหลว มาเป็นระยะเวลา ไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้า ปี สืบเนื่อง จากระบอบประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการทางประชาธิปไตย ได้ถูกบิดเบือน โดยบุคคลบางกลุ่ม และทำให้วันนี้พี่น้องประชาชนนั้น ขาดความศรัทธา ในระบบพรรคการเมือง และในระบบการเลือกตั้ง หากสภาพดังกล่าวยังดำรงต่อไป นั่นหมายความว่าการเมืองไม่มีการเปลี่ยนแปลง บ้านเมืองไม่มีการปฏิรูป เราก็จะตกอยู่ในสภาพ ที่ปัญหาการเมืองที่ล้มเหลว ความขัดแย้ง สุ่มเสี่ยงต่อความรุนแรงและความสูญเสีย และการทุจริตคอร์รัปชันเบียดบังผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนจะดำรงไปอย่างต่อเนื่อง พรรคประชาธิปัตย์ต้องการหยุดภาวะการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแบบนี้ พรรคประชาธิปัตย์ยอมรับว่า ใน แปดถึงเก้า ปีที่ผ่านมา เราได้พยายามแก้ไขปัญหาสภาพการเมืองที่ล้มเหลวอย่างนี้ แต่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ต้องหาแนวทางที่จะทำให้เราแก้ไขปัญหานี้ได้จริง และให้คำตอบแก่ประชาชน ประเทศไทย ได้สูญเสียโอกาส มาตลอดระยะเวลาของภาวะการเมืองที่ล้มเหลวมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในแง่ของการทุจริตคอร์รัปชัน ทั้งในแง่ของนโยบายที่ล้มเหลว ซึ่งเป็นการตัดโอกาสของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ และเป็นการตัดโอกาสของประเทศไทยในภาพรวมที่จะก้าวเข้าสู่ การพัฒนาที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยทุกคนดีขึ้น พรรคประชาธิปัตย์มองว่าสภาพการเมืองที่ล้มเหลวต่อเนื่องมาในปัจจุบันนี้ เป็นปัญหาซึ่ง รัฐบาลชุดปัจจุบันที่ยังทำหน้าที่รักษาการอยู่ เป็นผู้ที่ทำให้เกิดวิกฤต ทั้งๆที่มีโอกาสจากการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ที่จะนำพาบ้านเมืองให้พ้นจากสภาพการเมืองที่ล้มเหลว โดยอาศัยเสียงสนับสนุนของประชาชนในขณะนั้น แก้ปัญหาให้กับประชาชน พัฒนาเศรษฐกิจ กลับปรากฏว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตอกย้ำให้เห็นว่าพรรคการเมืองนักการเมืองที่เข้ามาแสวงอำนาจ เมื่อได้รับอำนาจและความไว้วางใจนั้นไป กลับใช้ไปเพื่อประโยชน์ของตนเองครอบครัวและพวกพ้อง
ไม่เอายังไงก็เอา
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ไม่ก็เอาบรรยากาศเขา
ในการยอมให้มีการผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมในสภาผู้แทนราษฎร
ก็ให้ประมาณนาทีก็ไม่เกินสอง
ที่ทำได้กระทั่งการล้างความผิดให้แก่คนที่ทุจริตคอร์รัปชัน และได้มีการตัดสินแล้วโดยศาล รวมไปจนถึงความพยายามแก้ไข กติกาสูงสุดของประเทศ บิดเบือนโครงสร้างอำนาจ ต่างตอบแทนกับนักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งคือสมาชิกวุฒิสภาส่วนหนึ่ง หวังผลที่จะให้ตนเองนั้นเข้าสู่อำนาจและครองอำนาจตลอดไปและใช้อำนาจนั้น กอบโกยผลประโยชน์และเอื้อผลประโยชน์ให้แก่พวกพ้องของตนเอง แม้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นองค์กรตรวจสอบ ได้วินิจฉัย ก็กลับแสดงท่าทีไม่ยอมรับอำนาจศาล และยังคิดแสวงหาหนทางในการที่จะบรรลุเป้าหมาย ในการแก้ไขปัญหาให้กับตนเองครอบครัวและในการที่จะแสวงหาอำนาจและผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องต่อไป พรรคประชาธิปัตย์ ได้ทำหน้าที่ของเรา ในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มความสามารถ สามารถชะลอ สามารถยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้น หลายอย่าง ที่ถ้าหากว่าไม่มีฝ่ายค้านที่เข้มแข็งแล้ว ก็คงจะทำให้บ้านเมืองในปัจจุบันนั้นอยู่ในสภาพที่เสียหายเป็นอย่างมาก เช่น กฎหมายนิรโทษกรรมก็อาจจะผ่านไปแล้ว การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาก็อาจจะผ่านไปแล้ว หรือการกู้ยืมเงินที่จะทำให้คนไทยเป็นหนี้ถึงห้าสิบปีก็อาจจะผ่านไปแล้ว แต่ในที่สุดแม้พรรคประชาธิปัตย์จะได้แสดงบทบาทดังกล่าว วิกฤตศรัทธาที่รัฐบาลชุดปัจจุบันได้ก่อขึ้น ได้ส่งผลลุกลามไปสู่วิกฤตศรัทธาที่มีต่อพรรคการเมืองโดยรวม ทำให้พรรคประชาธิปัตย์มองว่าการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนี้ ไม่อาจจะเป็นการเลือกตั้งที่ให้คำตอบแก่ประเทศได้ ไม่อาจจะเป็นการเลือกตั้งที่นำไปสู่การปฏิรูปประเทศให้หลุดพ้นจากวงจรดังกล่าวได้ และไม่อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนกลับมามีศรัทธาในระบบพรรคการเมืองและ สภาผู้แทนราษฎรที่จะได้รับการเลือกตั้งขึ้นมาได้ ผมกราบเรียนว่าการลุกลามของวิกฤตศรัทธาที่มีต่อพรรคการเมืองในครั้งนี้ ส่งผลให้แม้พรรคประชาธิปัตย์ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ก็ไม่อาจที่จะตอบโจทย์หรือคลายวิกฤตศรัทธาดังกล่าวไปได้ และผมเรียนอย่างตรงไปตรงมาว่าตลอดระยะเวลานับตั้งแต่ที่มีการยุบสภาผู้แทนราษฎรเป็นต้นมา ผมและพรรคประชาธิปัตย์ ได้ใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุด ว่าจะหาแนวทางอย่างไร ให้สามารถกอบกู้ศรัทธาของพี่น้องประชาชนให้มาสนับสนุนการเลือกตั้งและรัฐบาลหลังการเลือกตั้งที่จะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ
ค่ะคุณเชิงชาย บินขวัญยนนท์ค่ะ
ผมและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ค้นพบความจริงว่า
ประชาธิปัตย์ก็มีมติออกมาชัดเจนแล้วนะคะว่าจะไม่
การที่พรรคการเมืองจะลงสมัครรับเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
รับเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะซึ่งมตินี้ได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วนะคะซึ่งขณะนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคนะคะ
ประชาชนกลับมองว่าเป็นเรื่องของการช่วงชิงอำนาจแบบเดิมๆ
ได้อ่านแถลงความชัดเจนแล้วก็
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ชี้แจงถึงเหตุผลที่เกิดขึ้นเราลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
ผมได้ใช้ความพยายามถึงขั้นว่าจะทำอะไรได้บ้างเพื่อพิสูจน์ ว่า สภาพความรู้สึกดังกล่าว ไม่สามารถใช้ได้กับทุกพรรคการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาธิปัตย์ ผมได้ใช้ความพยายามครับ อาสาตนเองอาสาว่าพรรค จะเป็นเครื่องมือ ในการปฏิรูป เพราะผมเชื่อว่าการปฏิรูปก็ดีการต่อสู้กับระบอบทักษิณก็ดี ในขั้นสุดท้ายจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชนไม่ผ่านกระบวนการประชามติก็เป็นกระบวนการการเลือกตั้ง แต่วันนี้มันไม่สามารถเริ่มต้นได้ภายใต้การเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ ผมได้พยายามถึงขั้นที่ว่า ค้นหาบุคคล ที่ผมมั่นใจว่าประชาชนให้ความเชื่อมั่นที่สุด
ค่ะและนี่ก็เป็น
ว่าจะมาสามารถนำการปฏิรูปได้
การแถลงความชัดเจนในเบื้องต้นนะคะซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็บอกค่ะว่า
เสนอแนวทางว่าพรรคประชาธิปัตย์จะลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้
ในครั้งนี้อาจจะยาวนานสักหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมีการทำความเข้าใจกับประชาชน
โดยให้บุคคลที่มีคุณสมบัติดังกล่าว
ทั้งเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าไม่สนับสนุนก็ตามนะคะแล้วก็การ
มารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สามารถคัดเลือก
สรุปผลในวันนี้นะคะก็มี
รัฐมนตรีที่จะมาขับเคลื่อนในเรื่องการปฏิรูปได้อย่างเต็มที่เป็นอิสระ
สรุปผลสอบถามจากสาขาพรรคด้วยนะคะเรื่องของการสอบถามการเลือกตั้งค่ะซึ่งเบื้อง
อาสาตัวว่าพรรคประชาธิปัตย์จะทำหน้าที่
เก้าสิบสามสาขาค่ะก็คือเป็นของ
เพียงเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภา
ประเทศนะคะแปดสิบสี่ก็มาว่าจะไม่
เป็นเสียงข้างมากที่จะสนับสนุนให้การปฏิรูปเกิดขึ้นประสบความสำเร็จ
หกก็คือแจ้งว่าไม่ลงนะคะแล้วก็
แล้วมีการคืนอำนาจให้แก่ประชาชนต่อไป
สามสาขาพรรคนั้นก็บอกว่าขึ้นอยู่กับมติแล้วแต่ค่ะว่าจะมีการส่ง
แต่สุดท้าย
หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นการ
บุคคลที่จะได้รับความเชื่อถือ
ในเบื้องต้นค่ะที่สำคัญมีการย้ำด้วยนะคะว่าแม้พรรคประชาธิปัตย์นั้นจะไม่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแต่ก็จะไม่สนับสนุนการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้
ที่เราได้มีการไปพูดคุยก็ดี ความรู้สึกของประชาชนที่ผมได้ไปสอบถามก็ดี ก็ยังยืนยันว่า แม้จะกระทำการดังกล่าว ก็ไม่สามารถทำให้ประชาชนเชื่อมั่น ในการปฏิรูปที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งได้ ผมได้เข้าไปร่วมในเวทีสารเสวนา ก็มีตัวแทนจากภาคธุรกิจจากภาคประชาชนที่ยืนยันว่ามาถึงวันนี้ การจะไปสัญญาว่าจะมีการปฏิรูปหลังการเลือกตั้งโดยพรรคการเมืองก็ดี แม้จะมีสัตยาบันก็ดี แม้จะสัญญาว่าจะไม่อยู่ครบสี่ปีก็ดีวันนี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดความเชื่อถือที่จะทำให้การปฏิรูปสำเร็จลงได้ ผมเรียนตรงไปตรงมาว่าในฐานะพรรคการเมืองที่มีความเชื่อในเรื่องการปฏิรูป ผมก็รู้สึกเสียใจ เพราะการปฏิรูปหลักๆหลายอย่างนั้นพรรคพยายามดำเนินการมาแล้ว รัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาธิปัตย์ ในช่วงที่มีอำนาจ เคยเสนอกฎหมาย หลักๆที่จะนำไปสู่การปฏิรูปมาแล้ว เช่น ทำให้ความผิดทางทุจริตไม่มีอายุความ เช่น การจะ ปรับปฏิรูประบบภาษีให้มีการจัดเก็บภาษีที่ดินและทรัพย์สิน รวมไปถึง ข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการปฏิรูปที่เป็นคณะกรรมการอิสระที่ตั้งขึ้นในอดีต แต่แม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมี ประวัติของการทำงานสนับสนุนการปฏิรูปอย่างชัดเจนถึงวันนี้ ผมยอมรับความเป็นจริงว่าประชาชนไม่เชื่อว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้แล้วจะสามารถ ทำให้การปฏิรูปต่างๆเกิดขึ้นได้ เขามองว่าการปฏิรูปเกิดขึ้นไม่ได้ระบอบประชาธิปไตยที่ทุกคนพยายามสนับสนุนนั้นเนี่ย ถูกขัดขวาง โดยระบอบทักษิณ ทำให้วันนี้ตกอยู่ในสภาพที่ว่า พรรคประชาธิปัตย์จะลงเลือกตั้งหรือไม่ ไม่สามารถไปตอบคำถามเรื่องความชอบธรรม ของการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ ผมอยากให้ท่านทั้งหลายลองพิจารณาว่า ถ้าวันนี้มาบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งแล้วการเลือกตั้งชอบธรรม หรือพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงสมัครแล้วการเลือกตั้งไม่ชอบธรรมข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ วันนี้เมื่อพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจไม่ลงเลือกตั้งแล้วเนี่ย การเลือกตั้งจะชอบธรรมหรือไม่ประชาชนจะเป็นผู้ให้คำตอบ ถ้าผมและพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ประชาชน เจ็ด แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดสินใจไปเลือกตั้งและเลือกพรรคการเมืองที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง สภาชุดนี้รัฐบาลชุดต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็จะชอบธรรมครับ แต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ประชาชนตัดสินใจแล้วว่าเขาไม่ไปใช้สิทธิ์หรือเขาไปใช้สิทธิ์ไม่ประสงค์ลงคะแนนให้ใครเป็นจำนวนมาก สภาที่เกิดขึ้นรัฐบาลที่เกิดขึ้นก็ไม่อาจมีความชอบธรรมได้ วันนี้ประชาชนจำนวนมากแล้วครับ ผมไม่มานั่งเถียงว่าจำนวนคนกี่คนเป็นเสียงข้างมากหรือเสียงข้างน้อยแต่ประชาชนจำนวนมากเพียงพอได้แสดงออกแล้วว่า เขามองว่าการเลือกตั้งที่มีขึ้นเขาไม่อาจไปรับรองความชอบธรรมของมันได้ ทำให้ผมต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าผมลงสมัครรับเลือกตั้งผมไปเป็นอะไร ผมลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อไปเป็น ผู้แทนราษฎรครับ แต่ถามว่า ถ้าผมลงสมัครรับเลือกตั้งวันนี้ ใครคือราษฎรที่ผมจะไปเป็นตัวแทนของเขา ราษฎรที่เชื่อ ในระบอบทักษิณในรัฐบาลชุดปัจจุบัน เขามีตัวแทนอยู่แล้วครับ แต่ราษฎรที่ประสงค์จะเห็นการปฏิรูป วันนี้ผมลงสมัครรับเลือกตั้งเขาไม่มองว่าผมเป็นตัวแทนของเขา เขามองว่าผมไปเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการต่ออายุให้กับการเมืองที่มันล้มเหลวที่มันขัดแย้งที่มันไม่ตอบโจทย์ของประเทศ พวกเราจึงตัดสินใจว่าวันนี้ เราจะเดินเข้าสู่เส้นทางของการเป็นพรรคการเมือง ที่จะเคียงคู่ไปกับการปฏิรูปประเทศ หมายความว่าการไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้ พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้บอกว่า จะไปขัดขวางการเลือกตั้ง พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีจุดยืนที่จะไปขัดขวางการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีจุดยืนที่จะไปสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงใดๆนอกรัฐธรรมนูญ แต่พรรคประชาธิปัตย์พร้อมที่จะบอกว่าเส้นทางการปฏิรูปวันนี้ประชาธิปัตย์ต้องลงไปทำงานกับประชาชน จะทำเป็นสามขั้นตอนครับ หนึ่งคือการไป ให้ข้อเท็จจริงระดมสมองรับฟังความคิดเห็นกับประชาชนว่าประเทศจะต้องปฏิรูปอย่างไร ซึ่งตั้งหัวข้อไว้แล้วครับ ตั้งแต่เรื่องการขจัด การทุจริตคอร์รัปชัน การปฏิรูปการเมืองระดับชาติ ให้เป็นที่นิยมเป็นที่เชื่อถือเป็นที่ศรัทธาของประชาชนการปฏิรูปการเมืองท้องถิ่นให้ประชาชนมีอำนาจมากขึ้น การปฏิรูปเศรษฐกิจที่ต้องคำนึงถึงความเป็นธรรม ปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูประบบภาษีระบบการถือครองทรัพย์สินที่ดินระบบพลังงานหรือการแก้ไขปัญหาความยากจน การปฏิรูปทางด้านการศึกษา การปฏิรูปในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำที่ต้องไม่เป็นเครื่องมือของภาครัฐ รวมไปจนถึง การปฏิรูปสื่อ และการปฏิรูปอื่นๆที่มีความจำเป็น เมื่อเรารับฟังความคิดเห็นแล้ว มาขัดเกลาเป็นนโยบายแล้ว วันข้างหน้าครับ อาจจะผ่านกระบวนการประชามติหรืออาจจะผ่านกระบวนการของการเลือกตั้งที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวแทนของวาระการปฏิรูปอย่างนี้ เราก็จะกลับไปลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อเป็นตัวแทนของการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างแท้จริง ผมทราบดีครับ ว่าฝ่ายตรงกันข้าม จะกล่าวหาสารพัดว่าการตัดสินใจครั้งนี้ เป็นไปด้วยเหตุผลอื่น แต่ผมกราบเรียนว่า ข้อเท็จจริงคือข้อเท็จจริง และข้อเท็จจริงเหล่านี้จะถูกบิดเบือนไม่ได้ บางคนบอกประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะก่อนที่ผมมาเป็นหัวหน้าพรรคไม่เคยคว่ำบาตรการเลือกตั้งไม่จริงครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทำมาแล้ว หัวหน้าพรรคคนแรกเพราะเห็นสภาพการเมืองที่ล้มเหลวไม่ต้องการไปรองรับความชอบธรรม ยุคผมเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พิสูจน์แล้วครับ ว่าขนาดพวกผมไม่ลงเลือกตั้งพรรคไทยรักไทยแข่งกับตัวเองยังทุจริตจนเป็นที่มาของการยุบพรรคไทยรักไทยและศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยชัดเจนว่าสิ่งที่พรรคไทยรักไทยทำในขณะนั้นบ่อนทำลายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างไร วันนี้สภาพการเมืองไม่แตกต่างครับ พรรคเพื่อไทย พรรคร่วมรัฐบาลและนายกยิ่งลักษณ์ ทรยศต่อประชาชน ด้วยการผ่านกฎหมายหรือพยายามผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมแก้รัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ให้แก่ตัวเอง เกิดวิกฤตคนจำนวนมากออกมาคัดค้านบนท้องถนน ไม่มีแม้แต่คำเดียวที่แสดงออกถึงความสำนึก ว่าได้กระทำผิดไปแล้ว วันนี้จะมายืนยันว่า จะตั้งสภาปฏิรูป จะลงสัตยาบัน จะขอให้รัฐบาลชุดใหม่มีอำนาจอยู่เพียงสองปี ไม่มีความน่าเชื่อถือหลงเหลืออยู่แล้ว นอกจากผมจะพยายามหาแนวทางในการลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อให้เกิดการปฏิรูปสองวันสามวันที่ผ่านมา ผมยังพยายามร้องขอต่อพรรคการเมืองอื่นๆว่าเห็นชัดอยู่แล้วถ้าไม่หลอกตัวเองว่าประชาชนเขาเสื่อมศรัทธาในการเมืองที่ล้มเหลวแล้วทำไมเราไม่มาแสวงหาหนทางอย่างน้อยที่สุด เลื่อนการเลือกตั้งออกไป เพื่อหาคำตอบให้กับประเทศ ก็ถูกปฏิเสธ การเลือกตั้งที่จะเป็นคำตอบหนึ่ง ต้องเป็นการเลือกตั้งที่เป็นธรรม สองต้องเป็นการเลือกตั้งที่ ประชาชนยอมรับผลการเลือกตั้งนั้น และสาม ต้องเป็นการเลือกตั้งที่นำไปสู่ความหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นวันนี้สองกุมภาไม่ตอบโจทย์ทั้งสามข้อ รัฐบาลยัง ลุแก่อำนาจ ทำการเมืองเหมือนเดิมมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งแล้วใช้สถานะความเป็นรัฐบาลทัวร์หาเสียง ใช้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ใช้อำนาจซึ่งไม่ชอบ คุกคามคู่แข่งขันทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่นายกรัฐมนตรี ยกคณะ ไปหากรรมการการเลือกตั้งเปลี่ยนเสียงคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเดิมเปิดทางว่าน่าจะมีการเลื่อนการเลือกตั้งได้ มาสู่การต้องจำยอมว่ารัฐบาลยืนยันการเลือกตั้งแม้กกต.บอกว่าอาจจะนำไปสู่วันมหาโกลาหล สภาพอย่างนี้ ตอบโจทย์ประเทศไม่ได้นำไปสู่การปฏิรูปประเทศไม่ได้เรียกความศรัทธาคืนจากพี่น้องประชาชนไม่ได้ครับ ผมจึงบอกว่าเราไม่ขัดขวางการเลือกตั้ง แต่พรรคการเมืองอื่นนักการเมืองคนใดลงสมัครรับเลือกตั้งในวันนี้ ประกาศตัวท่านเองไปให้ชัดเลยครับ ว่าท่านขอต่ออายุระบอบทักษิณกับต่ออายุการเมืองที่ล้มเหลว ประกาศไปให้ชัดเลยครับ และทำไปเถอะครับตามกติกาที่ท่านคิดว่ามันถูกต้องเนี่ย เลือกตั้งสำเร็จมีสภาตั้งรัฐบาลทำไปเถอะครับ แต่พวกผมจะรอว่าพลังของการปฏิรูปเข้มแข็งที่จะกลับมาเอาชนะและชะล้างสิ่งเหล่านี้ให้หมดไปจากประเทศไทย พวกผมไม่แสวงหาอำนาจใดๆนอกรัฐธรรมนูญ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ผมไม่สนับสนุนและได้ประกาศไปแล้วว่าไม่สนับสนุนพวกผมไม่รับตำแหน่ง เลือกตั้งสำเร็จท่านก็ว่าของท่านไปครับแต่พวกผมจะรอคอยวิถีทางประชาธิปไตยที่แท้จริง ที่จะมาแข่งขันเสนอตัวเข้ามาสู่อำนาจ ผมสรุปสั้นๆว่า วันนี้การตัดสินใจของพรรคประชาธิปัตย์ เพราะต้องการให้โอกาส ในการกอบกู้ศรัทธาของประชาชนที่พึงจะมีต่อพรรคการเมืองในระบบรัฐสภา บ้านเมืองมาถึงวันนี้ เพราะรัฐบาลทรยศต่อความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้ อย่าให้ฝ่ายค้าน ต้องทำเหมือนรัฐบาลเลยครับ หลังปฏิรูปต้องมีพรรคการเมืองหลังปฏิรูปต้องมีสภา ขอให้มีพรรคการเมืองสักหนึ่งพรรคเถอะครับ ที่พิสูจน์กับประชาชนว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่ทำเพื่อประชาชนไม่ได้เพื่อประโยชน์ของตัวเอง เห็นแก่ความเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทางที่ดีขึ้น มากกว่า การช่วงชิงอำนาจ พร้อมที่จะอดทนพร้อมที่จะรับสภาพและผลที่ตามมากับการตัดสินใจ ที่ทำให้เรามีข้อจำกัดมากขึ้นในการเคลื่อนไหวในฐานะพรรคการเมืองแต่เชื่อว่าเรากำลังกลับไปหลอมรวมพรรคการเมืองให้เป็นหนึ่งเดียวกับประชาชนที่จะกลับมาปฏิรูปประเทศ ผมขออภัย พี่น้องประชาชน ที่อาจจะมีความตั้งใจจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์ ในวันที่สองกุมภาพันธ์ ผมไม่ได้คิดหรอกครับว่าถ้าผมลงเลือกตั้งครั้งนี้แล้วแปลว่าผมจะแพ้หรือเป็นฝ่ายค้าน ผมเชื่อด้วยซ้ำว่าในสถานการณ์ถ้าบ้านเมืองปกติลงเลือกตั้งครั้งนี้ พรรคประชาธิปัตย์จะได้คะแนนเสียงอาจจะมากที่สุดตั้งแต่มีพรรคประชาธิปัตย์มา ผมเชื่อด้วยว่าลงเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์มีโอกาสที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลแต่ก็เชื่อเช่นเดียวกันว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลก็จะมีคนระดมคนมาคัดค้านทำให้เกิดความขัดแย้ง แล้วการเมืองก็ยังอยู่ในวังวนเดิมๆ และผมเชื่อด้วยว่า ประชาชนก็จะไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมเมื่อคำนึงถึงพฤติกรรมและความล้มเหลวของสองปีที่ผ่านมา และแม้พรรคประชาธิปัตย์จะแพ้ประชาธิปัตย์ไม่กลัวการแพ้การเลือกตั้ง พิสูจน์มาทุกครั้งว่าแพ้การเลือกตั้งก็ไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มความสามารถด้วยความเต็มใจ เราไม่ใช่พรรคการเมือง ที่เห็นคุณค่าของการเลือกตั้งและระบบสภาเพียงเพื่อเป็นบันไดหรือสะพานไปสู่อำนาจและผลประโยชน์ พรรคเพื่อไทยไม่ต้องมาแสดงอาการคิดถึงพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ครับ คุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องไปแสดงอาการคิดถึงผมในสภาหรอกครับเพราะถ้าผมเข้าไปท่านก็ไม่มาสภา ถึงเวลานักการเมืองส่องกระจก ยอมรับว่าตัวเองจะดีจะชั่ววันนี้ พากันมาจนชาวบ้านทั่วไปเขาไม่ไว้ใจเราแล้ว ให้โอกาสประเทศนะครับกลับมากอบกู้ระบบสภากลับมากอบกู้ศรัทธาให้มันเกิดขึ้นกับวิถีทางประชาธิปไตยพวกผมชัดเจนครับว่ายอมเลือกเส้นทางที่ยาก ยอมเลือกเส้นทางที่ยาว ในการที่จะกลับมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งท่านที่ตั้งใจจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์ ผมกราบเรียนท่านว่า สิ่งที่ท่านต้องการจะได้เกิดขึ้นกับประเทศไทย เส้นทางที่พรรคเลือก ท่านร่วมเดินทางต่อกับเราได้ และวันนั้นจะเกิดการปฏิรูปที่ยั่งยืนวันนั้นเราจะกอบกู้ ศรัทธาของประชาชนให้หวนคืนมาที่ระบบรัฐสภา และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นอุดมการณ์หลักของพรรคประชาธิปัตย์นับแต่วันก่อตั้งพวกผมตัดสินใจชัดเจนและจะเดินหน้าในเส้นทางนี้ครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ